ข่าวนี้เกี่ยวกับเรื่องอีกหนึ่งคนสวยเหมือนกัน
อีกค่ะ ค่ะอีกคนนึ
เออ
งที่ว่าตอนนี้หลายคนต่างจับตามองเรื่องความรักไม่ใช่น้อยเพราะว่าหลังจากที่เธอออกมาโพสต์ไม่ใช่ฉัน
ครับ โอเคนึกว่าจะ
โอเค คือไผ่มืออะไรคนนี้จะ
เพราะเห็นว่าใส่เสื้อเหมือนกัน
ไม่ใช่
ชมพูมีความรักเหมือนกันอะไรอย่างงี้
โอ้บาบงบาบี้บาใจแต่ไม่ใช่ฉันคือเธอคนนี้นิวเคลียร์หรรษาหลังจากที่ช่วงวาเลนไทน์ออกมาต้อนรับความหวาน
อา จ้ะ
โพสต์ภาพคู่กับไฮโซหนุ่มทายาทหมื่นล้าน
อืม อืม
ชื่อว่าบ๊อบบี้ศรีระพีหรือว่าไฮโซแกลงชื่อจริงชื่อไฮโซแกลงแต่ว่าหลายๆคนเรียกว่าบ๊อบบี้ค่ะเพราะว่าเป็นชื่อที่เหมือนอ่านคือเป็นที่รู้จักอะไรประมาณนั้น
เออ เออ อืม เรียกง่ายเอ อ
ล่าสุดก็คือออกมาเปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับความรักครั้งนี้เธอบอกเลยว่าตั้งแต่เลิกกับเพชรจ้า
ว่า อืม
คนนี้คือจริงจังมาก
อา
และคุยมาแล้ว6 เดือนด้วยแต่เอาจริงนะสถานะ
อืม เห็นแอบไปเจอลูกของคุณนิวเคลียร์มาแล้ว
โอ
เออไปเจอต่างๆน่าเคมีน่าจะเข้ากัน
้ ไม่ได้แอบไปเจอ เขาไม่ได้แอบไปเจอเขาเจอกันแบบหลายครั้งด้วยจากกับไทก้าแล้วพี่เพชรจ้าเขาก็สกรีนมาแล้วด้วยจ้ะอยากให้ไปฟังเสียงของเธอกันว่าความรักจะหวานขนาดไหนค่ะ
อาๆ ๆ อืม ไหนครับ
ไม่อายเขาเป็นคนสุภาพบุรุษให้เกียรติเรา แล้วเป็นคนตั้งใจจีบเราอะเห็นไหมคือแบบไม่อายถ้าฉันจะแบบอยากเจอฉันจะบอกอยากเจอฉันชมว่าเราสวยเขาก็ไม่อายที่จะชมก็คือแบบก็เออเขาเป็นคนน่ารักเอ้ยคือ
ไทก้ามีโอกาสได้เจอ
เจอ
เป็นยังไงบ้าง
ไทก้าชอบ
ได้เลย
อีกอย่างหนึ่งที่นิวชอบคือเวลาเขาอยู่กับไทก้าแล้วแบบ เอ้ยมันเขาเข้ากันได้อะแล้วเวลาที่นิวต้องไปอยู่กับไทก้าเขาไม่เคยงี่เง่าว่าแบบเอ้ยเอาเวลานั้นมาอยู่กับเราบ้างสิหรือมาหาเราบ้างสิอย่างเงี้ยเขาก็คือให้เวลาเรากับแบบลูกเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเสมอว่าเอ้ยเราคือความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับเราเขาก็มีความสุขเขาให้เราเป็นตัวเองเต็มที่ เขาก็ชมตลอดเวลาเราแต่งตัวอะไรเรามั่นใจหรืออะไรเขาก็เอ้ยสวยไหนเซ็กซี่เออก็สวย
แววตานี่คือแบบ
บอกเลย
บริ้งเชียวนะ
ใช่ค่ะบอกเลยแล้วนิวเคลียร์ยังบอกอีกว่าคนนี้สายรุกเอาใจเก่งสุภาพบุรุษสุดๆเลยจ้าแต่ตอนนี้ยังไม่ขยับสถานะไปถึงคำว่าแฟนต้องมารอลุ้นกันค่ะ
<chuckles> อืม อา อา